สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวบราซิล มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจบแมตช์ที่สี่ในสัปดาห์ที่สอง สำหรับการแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบสี่ ของทีมสาวไทย ที่เจอกับทีมชาติบราซิลในวันนี้ ซึ่งเกมนี้ดูทีมสาวไทยของเรานั้นเล่นกันได้ดีเลยนะครับเริ่มต้นเซตแรกก็มีช่วงเวลาที่ออกนำถึง หกต่อหนึ่ง แต้ม แต่บราซิลก็คือบราซิลนะครับ ไล่บีไล่ทำแต้มตามทีมสาวไทยของเรามาจนแซงเอาชนะไป สามต่อศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ครับ ก็ต้องชื่นชมทีมสาวไทยของเราด้วยนะครับว่าทำได้ดีที่สุดแล้วในแมตช์นี้ โดยเฉพาะในเซตแรกครับที่มีหลายช็อตที่สามารถเรียกเสียงฮือฮาในสนามได้นะครับ รวมถึงช็อตทำแต้มสวยๆได้อีกหลายแต้มด้วยครับ ส่วนในเซตที่สองกับสามเนี่ย ทีมบราซิลถล่มใส่ทีมสาวไทยของเราเป็นพายุเลยนะครับ ตั้งหลักกันไม่ทันเลยทีเดียว ซึ่งระหว่างพักเบรกหลังจบเซตสองนะครับ ทางโรเบอร์ตาก็ได้ให้สัมภาษณ์บางช่วงบางตอนนะครับ เธอพูดถึงทีมสาวไทยของเราว่ามันยากทุกครั้งที่เล่นกับทีมเอเชีย เพราะพวกเขาเร็วมาก และพร้อมที่จะเปลี่ยนวิธีการเล่นอยู่ตลอดเวลา สำหรับผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมสาวไทยของเราในแมตช์นี้นะครับ อันดับที่หนึ่งคือชัชชุออนโมกศรีนะครับ ทำไป สิบสี่ แต้ม อันดับที่สองครับพิมพิชยา หก แต้ม หัตถยา ห้า แต้ม ทัดดาว สี่ แต้ม ธนชา สี่ แต้ม วิภาวี สาม แต้ม อัชราพร สอง แต้ม กติกา สอง แต้ม และณัฐนิชา หนึ่ง แต้มครับสำหรับคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวบราซิลนะครับ หลังจบแมตช์นี้ พวกเขาจะคอมเมนต์อะไรกันไว้บ้าง และจะพูดอะไรถึงทีมสาวไทยของเราบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กัน ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับ เขาคอมเมนต์ถึงทีมสาวไทยของเราว่าไม่เคยเบื่อที่จะดูเกมการเล่นของทีมไทยแลนด์ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาคอมเมนต์ว่ามันเป็นเกมที่สวยงาม ขอแสดงความยินดีกับสาวๆด้วย คอมเมนต์ชาวบราซิลคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่ายินดีด้วยสาวๆ พักผ่อนกันก่อน เพราะเกมต่อไปจะหนักมาก คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ เขามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับแคโร ซึ่งก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับว่า เธอรู้สึกว่าข้อเท้าของเธอจะมีอาการบาดเจ็บ แต่ทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดี คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ ก็ได้คอมเมนต์ว่า มันเป็นเกมคุณภาพอีกหนึ่งเกมที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม คอมเมนต์ชาวบราซิลคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า อีกหนึ่งชัยชนะสำหรับบราซิล คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ คอมเมนต์สั้นๆว่ามันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์ถึงทีมสาวไทยของเรานะครับ เขาบอกว่าทีมไทยพวกเขาไม่เคยยอมแพ้เลย ฉันชอบสิ่งนี้ของพวกเขา ยินดีกับสาวๆทีมบราซิลด้วย คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ คอมเมนต์ไว้สั้นๆว่า ยินดีด้วยสาวๆ และคอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ ก็ได้คอมเมนต์ถึงเซตแรกนะครับ เขาบอกว่าได้โปรดอย่าล้อเล่นกับทีมไทย มันวุ่นวายมากในเซตแรก คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาได้คอมเมนต์ว่า เกมนี้มันสุดยอดไปเลยนะ เจอกับทีมไทยทุกครั้ง เราไม่สามารถประมาทพวกเขาได้เลยจริงๆ เพราะพวกเขาพร้อมที่จะลงโทษทันที คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมสาวๆบราซิลของเรา และฉันอยากส่งมอบกำลังใจให้กับทีมไทยเช่นกัน ฉันติดตามพวกเขาอยู่เสมอ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ฉันมีความสุขกับการชมแมตช์นี้ ปรบมือให้กับทั้งสองทีม คอมเมนต์ของชาวบราซิลคนต่อมานะครับ เขาพูดถึงพิมพิชยาว่า ฉันชอบพิมพิชยามากๆในตอนนี้ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ พูดถึงบรรยากาศในสนามเอาไว้นะครับ เขาบอกว่า ฉันอยากไปสัมผัสบรรยากาศในสนามที่นั่นจังเลย มันสวยงามและดูดีมากๆ และคอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ เขาคอมเมนต์ว่า ในฐานะชาวบราซิล แน่นอนว่าฉันยินดีกับทีมที่รักของฉันมากๆ เมื่อพวกเขาได้รับชัยชนะ แต่ฉันอยากจะชื่นชมทีมไทยเช่นกัน พวกเขาทำให้เกมนี้สนุกมาก คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ยินดีกับทีมสาวๆของเรา ขอบคุณทีมไทยแลนด์ที่มอบความสุขในแมตช์นี้ ฉันเป็นกำลังใจให้พวกคุณเสมอ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่า ยอดเยี่ยม มันคือแมตช์แห่งมิตรภาพ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไทยแลนด์เป็นทีมที่ยอดเยี่ยม พวกเขามีเสน่ห์ที่พิเศษกว่าทีมอื่นๆ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ แสดงความคิดเห็นว่า ดีใจที่ได้ดูทีมที่ฉันรักทั้งสองทีม แม้ว่าจะต้องมีอีกทีมที่ต้องเสียใจในเกมนี้ คอมเมนต์ชาวบราซิลคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า บอลเร็วของทีมไทยมักจะเป็นปัญหากับทีมเราในบางครั้ง คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ ทุกอย่างจบลงด้วยรอยยิ้มอีกครั้ง ยินดีด้วยทีมบราซิล คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่า แมตช์ที่สวยงามและผู้เล่นที่มีแต่ความสุข ฉันประทับใจแมตช์นี้ที่สุด บรรยากาศเหมือนพี่สาวเล่นกับน้องสาวเลย คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ฉันรู้สึกถึงความสนุกสนานจริงๆ ชาวบราซิลหลายคนคงจะเป็นเหมือนฉัน ยินดีกับสาวๆด้วย และคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวบราซิลคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ก็ได้คอมเมนต์ว่า ฉันไม่ได้โฟกัสผลการแข่งขันเลย แต่ชอบบรรยากาศในเกมนี้มาก ทุกอย่างดูสนุกลื่นไหลและผ่อนคลาย พวกเขาเล่นได้ดีทั้งสองทีม ยอดเยี่ยม และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวบราซิลเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนๆฟังและมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ